มา เปิด skin Airi กันดีกว่า กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเพจ GettyJay นะครับวันนี้เราจะมาเปิด skin Airi เก่าที่มาใหม่ วันนี้นะครับวันนี้ไปลุย ผมเตรียมคูปองมา น่าจะประมาณ 5,000 กว่าคูปอง มาดูกันว่าวันนี้ผมจะหมดกี่คูปองเอากดฟรีไปก่อนผมได้ฟรีมา3ลูกนะโปรโมชั่นเติม สาธุ99ครับไอริ ขอให้ไม่โดนเกิน 4,000 ปอง ประมาณนั้น ไปกด10ครั้ง239คูปองนะครับ ไปลุย239ใช่ไหมไป1ที อะไรครับเนี่ย เกือบได้รางวัลใหญ่แล้ว อ๋อเก็บปลา5ตัว เฮ้ยเราได้ปลามา1ตัวแล้ว239ผมตกใจผมนึกว่าผมได้แล้วนะ <laughs> ถ้ากดได้ใน239นี่ ผมไอ้นี่เลยเนี่ย กดได้ใน239นี่ผมฮาเลยนะ3ทีแล้วนะ3ทีแล้วนะ ได้ปลามาตัวหนึ่งผมตกใจเลย เอ้ยได้ปลามาอีกตัวแล้ว6ครั้ง เฮ้ย ได้เลยปะ ลูกแก8ครั้งแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วผมจะมนุษย์เกลือจัดเลยเนี่ยผมโดนไป 3,000 แล้วเนี่ย เฮ้ย เกินไป เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เฮ้ยหนุ่ม นายบั๊กวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เหลือ 1,400 แล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้มันจะแพงไว้ปะ เฮ้ย มาเถอะ ท่าตรงท่าเต้นอะไรอะไม่อยากได้อะ กลุ่มขมับเลยผม เหลือ700ค่ามันเหลือ700ไม่ต้องมานั่งคิดแล้ว บ้าไปแล้ว โอ้ยมาเถอะพ่อ โหแม่งคนเกลือจริงๆอ่ะผมแม่งคนเกลือจะจัดเลยอ่ะ เกลือจริงไม่ติงนัง ใช้30 ไอเทมเพื่อแลกแล้ว ไม่ไหวจริงเกลือจริง เฮ้ย จะไม่มาจริงเหรอ จริงจังบ่นี่ โอ้ผมเหลือคูปองอีกเท่าไหร่เนี่ย หมดแล้วคูปองผมหมดแล้ว 5,000 หมดแล้ว จริงจังปะเนี่ย <laughs> ทีมงานเขาลืมใส่ปลาให้ผมปะวะ ในตู้มันไม่มีปลาแน่นอนเลยเนี่ย ในตู้มีปลาปะเนี่ยโอ้เหลือจะเชื่อหัวจะปวด โอ้ผมเตรียมมา5,000กว่าคูปองผมนึกว่าจะพอ ไม่น่าเชื่อไม่พอซะงั้น ต้องตั้งนะโม3จบก่อน ตั้งนะโม3จบก่อนกดไอริ เริ่มกันเลยเริ่มต้นที่25คูปอง หลอมหลอม นะ หลอมหลอมไปเลย25คูปองเองนะคะ มาปลาตัวสุดท้ายก็มา กันอีก 3,763 คูปองนะ มาเราจะมาลุ้นกันว่าปลาตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะออกยากออกเย็นอะไรกันขนาดนี้ปลาตัวสุดท้ายผมจะโดนอีกกี่คูปองอะมา แค่นั้นแหละ โธ่ กดทีเดียว ให้มันได้อย่างงี้สิ ต้องอย่างงี้
Born from the sea, we belong to the sea.
โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการ ความงามระดับ8นึกว่านางงามจักรวาล ค่าตัวน้องเนี่ย สูงลิ่ว สูงลิ่วเลย สูงกว่าตัวอื่นเลย เป็น skin เก่าที่ โอ้โห เอามาขายก็ยังอยากได้อยู่ เอาได้เอาได้เอาได้วิโดตัวเดียว
มุดอยู่ในป่านะครับ
กลับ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 
กลับก่อนกลับไปกลางๆก่อนป้อมบ้านจะแตกบ้านจะแตก จำเลยจำเลยจำใส่คลิปเลย ฟอร์เรนตาย
ตาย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 
เลือดโลเลือดโล
ตายหนึ่ง โดนสอง ตายสอง
ไอ้โดน damage มัน ยิงอันนี้ก่อน
รอดรอดรอด
ฟอร์เรนมีก่อเกิด
สวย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  ตายสี่ตายสี่ตายสี่เดินตามมาเลยเดินตามมาเลย
เกม
เกิดหนึ่งเกิดหนึ่งแครี่เกิด
รอด ก่อน